เฮ้ยแต่วันนี้ลมดีนะ
สถานีบ้านโป่ง
ใช่
โอเค
ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ
บอกเลย แต่เนี่ย เจอ AI เวอร์ชันทำเองอะ
ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
ถึง Banpong เรียบร้อยแล้วครับช้าอยู่ประมาณ10 นาที
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่169ต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Yala ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร
แล้วดูรถก็ล้นชาน
ได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
ไปมึงเจอกัน
เจอกัน
จึงหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีราชบุรี สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งเป็นแลนด์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
แผ่นท้ายก็มีเสริมนอนแอร์นะครับเท่ากับวันนี้ วัน69นะครับ มีรถนอนแอร์ถึง4คันเลยฮะ แต่สุดท้ายเป็น CTV ครับ ไม่ได้พ่วงนานละ